วิธีต่อสายชุด Access Control นะครับ จะมี Power Supply ซี ไอ เอฟ แปดห้า Exit Switch No Touch Magnetic Lock แอล แซด และแบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นำ Magnetic Lock มาขันน็อตเปิดฝาตรงนี้ออกนะครับ หลังจากขันน็อตเปิดฝาออกนะครับ จะเจอกับแผงวงจรครับ เราจะใช้ช่องบวกและลบนะครับ สายที่นำมาใช้ต่อนะครับ เราจะใช้เป็นสายโทรศัพท์หรือสายแลนนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะใช้เป็นสายสีแดงต่อเข้าช่องบวก และดำต่อเข้าช่องลบนะครับ ต่อไปนะครับให้นำสายสีแดงบวกนำมาต่อเข้าช่อง เอ็น ซี ครับ และให้นำสายลบ สีดำมาต่อเข้าช่องกาวครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อ ซี ไอ เอฟ แปดห้า นะครับ ให้ขันน็อตตรงนี้ออกเพื่อเปิดดูไดอะแกรมนะครับ หลังจากเปิดฝาออกนะครับ จะเจอไดอะแกรมสายด้านหลังตรงนี้นะครับ ให้นำสายช่องนี้มาต่อครับ และต่อสายช่องนี้นะครับ ที่เราใช้นะครับจะมี เอ็น โอ และ คอม นะครับ หลังจากเราต่อสายตรงนี้เสร็จนะครับ ให้ปิดฝาตรงนี้นะครับ ให้ทำการปิดฝาและขันน็อตนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้สายสีเหลือง เอ็น โอ และสายสีฟ้า คอม นะครับ ต่อเข้ากับ power supply ครับ ซึ่งให้นำสายสีเหลืองนะครับ เอ็น โอ นำมาต่อเข้าช่องพุทครับ และให้นำสายสีฟ้านะครับ สายคอม นำมาต่อเข้าช่องกาวครับ ต่อไปนะครับจะทำการต่อปุ่ม Exit Switch No Touch นะครับ ให้มาดูไดอะแกรมด้านหลังตรงนี้นะครับ สายที่เราใช้นะครับจะมี สิบสอง โวลต์ กาว เอ็น โอ และ คอม นะครับ ในที่นี้นะครับเราได้ทำการรวมสายกาวและสายคอมเป็นสายเดียวกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นำสายกาวและสายคอมนำมาต่อเข้าช่องกาวครับ และให้นำสาย สิบสอง โวลต์นะครับ สีแดงต่อเข้าช่อง สิบสอง โวลต์ครับ และนำสายสีเหลือง เอ็น โอ นะครับ มาต่อเข้าช่องพุทครับ ต่อไปนะครับให้ต่อไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ากับ power supply ครับ และให้นำอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายไฟให้กับ ซี ไอ เอฟ นะครับ ทำการเปิดสวิตช์ทดสอบครับ ทดสอบ Exit Switch นะครับ ปลดล็อกแม่เหล็กครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรนะครับ
ตกลงค่ะ
ปลดล็อกแม่เหล็กครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อแบตเตอรี่นะครับ สิ่งสำคัญในการต่อแบตเตอรี่ให้ต่อเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดไฟช็อตครับ ทุกอย่างติดนะครับ ทดสอบปุ่ม Exit Switch นะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
สิ้นสุดการต่อสายชุด Access Control ครับ